ก็มันเป็นเรื่องของสองประเทศที่ต้องคุยกัน นะครับก็มีกลไกของมันอยู่ กลไกแรกก็คือตอนนี้มัน เจ บี ซี จบไปแล้วก็เป็น เอ่อ จี บี ซี เอ่อ จี บี อาร์ บี ซี กับ จี บี ซี นะครับ
ในความอธิ
แต่ แต่ทางกัมพูชาเขายืนยันชัดเจนว่าเขาจะไม่ยอม
ก็ไม่เป็นไรไม่ยอมเราก็ไม่ไม่เป็นไร ก็รอกันไป ไม่มีปัญหา เราเรามันไม่เกิดความรุนแรงหรอกแต่เพียงแต่ไม่ยอมก็คือยังไม่จบแค่นั้น
ความพยายามจะเอาเราเข้าศาลโลกด้วย
อ๋อก็เข้าไปข้างเดียวข้างเดียวผมไม่เข้าด้วย
มันจะหวั่นไปซ้ำรอยกับของพระวิหารไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยฮะ ไม่คนละส่วนกันคนละจุดกัน มันมันเป็นข้อพิพาทที่คนละจุดกัน
การที่เรายังแก้ไขปัญหาในส่วนของไทยกัมพูชาไม่ได้เนี่ยมันกระทบกับยุทธศาสตร์ประธานอาเซียน
ไม่ฮะไม่ไม่ ไม่ก็เราอยากเราอยาก เราอยากแก้ปัญหาแต่ว่ามันก็ต้องหันหน้าเข้าหากันถ้าไม่หันหน้าเข้าหากันมันก็แก้ยาก
ครับแต่ก่อนมีความหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับนายกฮุนเซนช่วยเรื่องนี้ได้ที่ไหนตอนนี้นี่ตรงนี้เริ่ม
ผมผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับเพราะว่าก็ คบกันมานานมากแล้วก็โอ้โหประวัติยาวนานหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังงงว่ามันเกิดนี้เรื่องนี้ขึ้นได้ไง ก็มันไม่รู้ทำไง
มีคนพยายามจะจะย้อนไปดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความความขัดแย้งความที่ไม่เข้าใจกันระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมันก่อเกิดจากปัญหาเรื่องอะไรอาจจะย้อนไปถึงเรื่องเกาะกูด
ไม่มี
นมนานแล้วอะไรอย่างนี้ท่านทักษิณพอจะรู้ไหมคะว่ามันร้าวถึงขนาดนี้
เรื่องเรื่องก็คืออย่างนี้ เกาะกูดเนี่ยไม่มีปัญหาเลยความขัดแย้งเพราะเนื่องจากว่าอยู่ในสนธิสัญญาชัดว่าเกาะกูดเป็นของไทยเพราะนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย ปัญหาตรงชายแดนเนี่ยก็เป็นปัญหาซึ่งทั่วโลกเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีปัญหาชายแดนกัน แต่เขาไม่ค่อยเอามาเป็นเรื่องใหญ่ เขาก็ถือว่าอยู่ร่วมกันไปไม่เป็นไรเพราะชาวบ้านที่ชายแดนมันก็คุยกันข้ามไปหามาหาสู่กันก็เหมือนจะเป็นเพื่อนเป็นญาติกันอยู่ตรงนั้นไม่เดือดร้อนกันแต่วันนี้ถ้าเมื่อเขาจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันก็เป็นเรื่องของ เอ่อเป็นเรื่องที่เราเราคิดว่า เราเราไม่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 ใส่ใจด้วยนะครับนี่ปัญหาปัญหาที่เขาอาจจะโกรธก็คือเรื่องของ เรื่องของชายแดน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ คาสิโน ริมที่คนไทยเข้าไปเล่นคนไทยเสียไปเยอะปีปีหนึ่งเสียไปสองสามพันล้านนะครับข้ามไปเสียฝั่งโน้นแล้วก็ยังมีเรื่องของ call center ที่โดนหลอกไปเยอะ นะครับมันเราก็ต้องห้ามเราก็ต้องจัดการรัก protect คนไทยของเรา เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ช่วยช่วย ก็ไม่รู้ทำไง
มันเป็นเรื่องเดียวกับที่คุณอนุทินได้ออกมาเปิดใจพูดวันนี้เลยไหมคะว่าเพราะเรื่อง Entertainment Complex แล้วก็เรื่องคาสิโนเนี่ยทำให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องเจอกับอุปสรรคหลายอย่างรวมถึงปัญหาไทยกับกัมพูชาด้วย
ไม่เกี่ยวเลยครับบังเอิญว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนอยู่แล้วสนับสนุน Entertainment Complex ที่ไม่มีคาสิโนผมเลยแนะนำให้พรรคให้บริษัทคาสิโนไทยไปลงทุนแล้วกันเพราะไม่มีใครลงทุนหรอก
ท่านขอเรื่องของภาษีครั้งนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าเคยคุยกับคนที่อยู่แวดล้อมคุณทรัมป์มาแล้วแต่ทำไมมันเหมือนจะไม่มีผลเชิงบวกออกมา
ที่ไหนอ๋อครับก็ คืออย่างนี้ เมื่อกี้ผมพูดได้ฟังไหม คือมันเป็นเรื่องของการเจรจาทางธุรกิจของนักธุรกิจเขาก็ต้องเล่นแรงไปก่อน แล้วก็เจรจาหาข้อที่ได้เปรียบที่สุดมันเป็นเรื่องปกติซึ่งเราก็ต้องดูว่าเรายอมเสียเปรียบในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ระดับแบบอะไรก็ได้นะ
แต่หมายถึงว่า connection ยังใช้ได้อยู่
ก็ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ออกอ่ะ ผมอยู่ในประเทศไทยไม่รู้จะคุยยังไงได้คุยซูมกันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะแต่แม้ว่าผลจะไม่มีบังคับใช้อะค่ะความเสียหายของเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเลยไหมคะเพราะว่านักลงทุนบางส่วนอาจจะไม่มั่นใจ
ก็มันก็โดนหลายประเทศนะไม่ใช่เราเป็นคนเดียว นี่มันก็ต้องมาแก้ไขคือคือต้องแก้ฮะเราแก้ ก็ วันหยุด สามสี่วันเนี่ยทางคณะกรรมการก็จะประชุมกัน หาทางแก้ไขกันร่วมกันอยู่
ใน ยี่สิบ วันนี้เรายังคงมีโอกาสเหมือนที่ทางท่านรัฐมนตรีบอกใช่ไหมคะ
เราเราความจริงแล้วเนี่ยมันสวนทางกัน เราส่งเอ่อเราส่งไอ้ข้อเสนอใหม่ไปที่ฝ่ายผู้แทนการค้าแต่ทางทรัมป์ออกจดหมายสวนมาพอดีทางนี้ยังไม่ทันสรุปส่งไป มันก็ไม่เป็นไรยังมีเวลาไงเพราะอยู่ในกรอบเวลา
ปัญหาที่รุมเร้าตอนนี้ค่ะต่อเสถียรภาพรัฐบาลมากๆค่ะอย่างของท่านนายก มันมีข้อที่จะสามารถแนะนำให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ไหม
มันมันแล้วมันก็จะผ่านไปเองอะ ก็ทำให้ดีที่สุดทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะฮะไม่ไม่ต้องไปกังวล นะไม่ต้องกังวล
คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นล่ะคะคุณทักษิณ
ไม่เป็นไรฮะคดีความก็ว่าไปตามกฎหมายซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ต้องกังวล
ท่านทักษิณครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่เนี้ที่ที่เล่าเล่าบนเวทีมีอีกนิดหนึ่งที่ที่คนไทยอาจจะอยากอยากทราบก็คือเรื่องที่ที่ที่บอกว่าท่านฮุนเซนโทรหาอ่าท่านนายกใช่ไหมครับเป็นการส่วนตัวแล้วแล้วแล้วทำไมถึงมีคุณคุณเทียนฮวดไปไปแปลอยู่ด้วยเข้าเข้ามาตอนไหนแล้วก็แล้วก็แล้วแล้วก็อีกนิดหนึ่งครับก็คือว่าเรื่องที่พูดถึงนะครับภาคที่สองอ่า
นั่น
ลูกสาวได้ได้เล่าให้ฟังไหมว่าทำไมไปพูดแบบนั้นว่าอยู่คนละฝ่ายกัน
คือเข้าใจว่าเขาได้รับการข้อมูลว่า ความความคิดทางการเมืองไม่ตรงกัน มากกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของเป็นเรื่องว่าคนละฝ่ายเป็นว่าความเป็นคือเขาไม่ได้อธิบายความคือความความคิดการทางการเมืองที่ไม่ตรงกันมากไม่มีเรื่องอื่น
ประเด็นนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยคะแนนนิยมของคุณแพทองธารเนี่ยตกลงเลยค่ะ
ครับมัน
มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสื่อเสนอให้ถูกต้องมันก็จะขึ้นมาเอง
ครับ
นะ
ครับ
เอ่อในประเด็นเนี้ยค่ะเรื่องเรื่องคุณทวด
หลายคน สอหลายคนเริ่มไม่มั่นใจกับกระแสของพรรคเพื่อไทยและบางส่วนเนี่ยมีข่าวว่าไปพรรคอื่นบ้างแล้ว
เออก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็กลับมา
ท่านทักษิณคะเมื่อกี้ย้อนกลับไปคำถามของคุณพี่เขาที่หนึ่งว่า
แต่เรื่องคุณทวด
เรื่องวัน
เรื่องคุณทวด
อ่าคืออย่างนี้
ว่ายังไง
อ่า หวด หมอไปด้วยเนี่ย ต่อสามสาย ทุกคนกลับบ้านแล้วแล้วก็พ่วงสามสายผมก็พอดีผมไม่ได้อยู่ด้วยผมก็เลยไม่ไม่แน่ใจเลยพอดีหมอก็อยู่ด้วย พ่วงสามสายเข้ามา
คราวนี้ขออนุญาตถามเรื่องแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ค่ะที่ตอนนี้เห็นว่าทางก็มีฝั่งมีมาโจมตีว่าที่จับกุมได้เนี่ยกกกอาหรืออะไรสักอย่างมีความสนิทมีความสนิทกับคุณทักษิณนะคะตอนนี้การจัดการเนี่ยจะจัดการยังไง
ผมยังไม่รู้จักก๊กอานคือใคร นะพอมารู้ตอนหลังเขาบอกว่าเป็นเจ้าของตึกยี่สิบห้าชั้น ชื่อก๊กอานก็นั้นมารู้ตอนนั้นนะ ผมไม่เคยเห็นหน้า แต่เขาที่พูดคือฮุนเซนเขาพูดว่าเขาสนิทกับผมมากกว่าก๊กอาน เขาหมายถึงอย่างนั้น
สอบถ้าเกิดสอบ
ใครให้มาสอบผมอะไรเงี้ย โอเค
ครับมีอีกนิดหนึ่งครับอ่ามันมีตอนนี้มันมีชายแดนท่าเขมรใช่ไหมครับที่มีปัญหา มันมีชายแดนภาคใต้ที่เหมือนถูกลืมไปเลยตอนนี้
อ๋อ โอเคครับ
ก่อความไม่สงบออกมานอกพื้นที่อ่าแต่ว่ารัฐบาลนิ่งหมดเลย
วัน วันนี้นึกว่าจะถามไม่ได้ถามกัน
นิ่งนิ่งหมดเลยไม่มีการตั้งคณะพูดคุยเจรจาครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ ขณะนี้เนี่ยคณะผู้ ผู้เจรจาเนี่ย
ครับ
จะไม่ใช่เป็นหนึ่งคน จะเป็นสามสี่คน กำลังอ ขอความเห็นชอบทุกคนแล้วก็จะเขาจะเสนอคอรอมอละนะครับเสนอสมชนะครับแล้วก็อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่จะมีการ พูดคุยกันในการอะไรกันก็จะมีเยอะกว่านี้นะฮะผมเองก็ได้ได้เคยเจอคนกลุ่มนี้แล้ว ตอนที่ผมไป ไปลี้ภัยอยู่ ก็ไปเจอกันที่ มาเลเซียนะฮะก็เลยมีการพูดคุยกันก็ยังมีพอที่จะ พูดคุยกันได้อยู่นะครับ
ท่านครับขอถามเรื่องตัวท่านเองไปศาลมาครบสิบปีแล้วณวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะ
ท่านท่านนายว่าท่านไปศาลมาแล้วเรื่องของคดีเรื่องของ
คดีที่จะกลับไป
แจ้งคดี
คดีหนึ่งหนึ่งสองกำ
คดีหนึ่งสองผม อ๋อ ก็เป็นคดีกำลังอยู่ในการพิจารณาของศาลฮะเราคงพูดอะไรไม่ได้เพราะเป็นพิจารณาลับหมดนะครับ
คุณทักษิณกลับไปเรื่องของคุณฮุนเซนนิดนึงค่ะ มีการออกมาจากฝ่ายค้านบอกว่ามันมีนักการเมืองที่ไปเปิดบัญชีหรือว่าไปซุกทรัพย์สินที่กัมพูชาค่ะ แล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ สามารถเปิดเผยได้แล้วน่าจะแบบเหมือนตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาได้ถ้าเกิดใช้ช่องนี้ค่ะในการเปิดชื่อ
เปิดได้เลย อยากให้เปิดเพราะจะได้รู้ เพราะว่าอยากให้เปิดได้รู้วันเดียตอนตอนที่ผมไม่ไม่ออกมาพูดอะไร ก็มาบอกว่าผมสงสัยฝากทองไว้
อืมใช่มีการบอกว่ามีการโยกย้ายทรัพย์สินไป
โอ้เลย ผมบอกว่า ตอนเช้านี่ผมที่ผมนอนพักบ้านฮุนเซนเนี่ย ผมก็ถ่ายทุกเช้าอะ ถ้ามันเป็นทองได้คือทองที่ฝาก
แต่ว่าท่านพอจะรู้ไหมคะว่าแบบมันจะมีนักการเมืองที่ไปซุกไว้ไหมอะค่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผม ผมไม่รู้จริงๆใน ผมชีวิตผมยังไม่เคยเปิดบัญชีที่เขมรเลย ยังไม่เคยเลย
ก็คือประมาณ
นะ
มันมีข้อแนะนำไหมคะว่าควรจะแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไง
โอเค ต้องแก้ต้องแก้ต่อไปเพราะว่าไม่งั้นคนไทยโดนหลอกเยอะมากเลยปีหนึ่งเรื่องปิดแปดหมื่นล้านนะครับต้องแก้ต่อไป
คุณทักษิณคะอ่ะแต่วันนี้เนี่ยถือเป็นการออกมาเปิดใจแล้วก็พูด ในสิ่งที่คุณทักษิณเก็บไว้ในช่วงหลายๆวัน
คือเปล่าผมผมเป็นคนไม่อยากพูดบ่อยก็เคลียร์ทุกเรื่องที่สงสัยแค่นั้นเองไม่มีอะไร
หลังจากนี้เนี่ยจะได้จะได้เจอแล้วก็จะได้ฟังคุณทักษิณ
จากต่อ ต่อไปนี้ก็นั่งทำงานต่อไปก่อน
เดิมไหมคะคุณทักษิณเพราะคนก็
นะครับยังไม่ถึงเวลาพูดก็ขอทำงานก่อนเนาะ
กลัวเขาจะแฉอะไรออกมาอีกไหมคะ
โอเค ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ